ร้อยไหม ฉีดโบท็อกซ์ร้อยเส้นไหม เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไหมเนี่ยมันช่วยในเรื่องผิวพรรณ แล้วมันเป็นสิ่งที่เรามีชาวบ้านเรามีเราเลี้ยง แล้วเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เล็ก เราอยากจะบอกทุกคนว่ารังไหมคือ เส้นใยแห่งความหวัง ทุกๆเส้นเนี่ยค่ะ การเลี้ยงไหมเนี่ยความหวังของชาวบ้านคืออยากจะมีความหวังเพื่อเป็นอนาคตที่ดีให้กับครอบครัวนะคะ ก่อนนี้นะคะก็ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ป่วยด้วยค่ะ ตอนนั้นเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องลาออกจากงานนะคะ เมื่อเราอยู่ว่างๆ ก็เลยลองไปรำบวงสรวงของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เมื่อปลายปี หกสิบ นะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงานเทศกาลงานไหมอะค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปดูไปชมนะคะบูธศูนย์หม่อนไหมเขามีการสาธิตวิธีการทำสบู่จากรังไหมนะคะ พอเห็นรังไหมแล้วก็สะดุดเลยว่าเอ๊ะ รังไหมเนี่ยเราเคยมีความรู้วิธีการเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยตัดสินใจเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์หม่อนไหมนะคะ เราน่าจะ นำประโยชน์จากตรงนี้มาช่วยสานต่อความรู้ของคุณย่าคุณยายได้ค่ะ ต่อยอดด้วยการเอารังไหมเปล่าที่ไม่สามารถไปทอเป็นผ้าไหมได้เนี่ยค่ะนำมาผ่านกระบวนการสกัดดึงเอาโปรตีนของเขาออกมาค่ะ เพื่อเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง พอหลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์มานะคะเรามีการทดลองทดลองผลิตทดลองใช้นะคะ ผลปรากฏว่าใช้ดีมาก ในเมื่อมันเจอสิ่งที่ดีละเราก็อยากจะให้คนอื่นได้ลองใช้สิ่งที่ดีบ้างค่ะ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์จากรังไหมเนี่ยค่ะ
ในส่วนของผู้ประกอบการในส่วนของคุณนาเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ active ซึ่งก็ได้เข้าร่วมในส่วนของตัวโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านในส่วนของระบบ บี ดี เอส ของทางสสวค่ะเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจของตัวเองเนี่ยไม่หยุดนิ่งสามารถที่จะแข่งขันได้
อุปสรรคหลักๆก็คือคือเรื่องของเงินทุนที่เราไม่มีเงินทุนมากเหมือนนักธุรกิจทั่วไปอะค่ะเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่เรามีค่ะ มันอาจจะเดินช้าค่ะ กว่าจะถึงเป้าหมายแต่เราก็พยายามเดินค่ะ เราคิดเสมอว่าเราต้องไปพร้อมกับชุมชน สนับสนุนเรื่องการจ้างงานในชุมชน แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ในเส้นทางที่มั่นคง เราอาจจะช่วยพัฒนาในสิ่งที่ชุมชนต้องการได้ค่ะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์นะคะของนาเองก็จะมีรังไหมขัดหน้านะคะ แล้วก็มีสบู่เหลวโปรตีนไหม แล้วก็เซรั่มโลชั่นนะคะ อันนี้คือเป็นแบรนด์ของเราเองค่ะ แล้วก็จะมีแบรนด์ของคู่ค้าที่มาจ้างผลิตด้วยประมาณ สามสี่แบรนด์นะคะ
สสวนะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนส่งเสริมพี่สาวคนนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกพี่สาวอีกหนึ่งคนที่ มีการพัฒนานะคะไม่หยุดยั้งนะคะแล้วก็สามารถที่จะ เติบโตในส่วนของธุรกิจมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะรู้สึกภาคภูมิใจมาก
สำหรับตัวนายเองนะคะ เริ่มต้นจากความที่ไม่พร้อมนะคะ ความที่ไม่พร้อมเนี่ยแต่เราพร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้ ระหว่างทางที่เรากำลังจะก้าวเดินเนี่ยแล้วมีคนอื่นเดินตามเราไปด้วย ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงสูงสุด เพราะว่าอนาคตเราก็ต้องการที่จะสร้างให้ชุมชนมีรายได้มากกว่านี้ แล้วเราก็ต้องการที่จะเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักมากกว่านี้ค่ะ ก็คิดว่าจะค่อยๆเดินไปนะคะ จากสิ่งที่จะทิ้งไปแล้ว แต่สามารถกลับมา ที่จะสกัดเอาสิ่งตรงนั้นสิ่งที่จำเป็นนะคะมาเพิ่มมูลค่าให้กับคนที่ใช้ แล้วก็คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยค่ะ รังไหมสายใยแห่งความรัก รังไหมสายใยแห่งความผูกพันรังไหมสายสัมพันธ์ของชุมชนค่ะจากแบรนด์สกุน่าค่ะ